พอดีนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการไปหมอบไปนะฮะแล้วมันได้ร้อยสี่สิบที่คนเห็นนะครับแล้วก็มี จี พี เอส นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่าให้ทุกคนดูเลยว่าไอ้ดีมคันนี้มันลูกเดิมจริงหรือเปล่า
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ขันขึ้นมาให้ดู ดูครับ เดี๋ยวนะ เอาขึ้นมาให้ดูเลยว่าลูกเดิมไหม
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับทุกคนพอดีนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการไปหมอบไปนะฮะแล้วมันได้ร้อยสี่สิบที่คนเห็นนะครับแล้วก็มี จี พี เอส นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่าให้ทุกคนดูเลยว่าไอ้ดีมคันนี้มันลูกเดิมจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นดราม่ากันเยอะนะครับผมก็เลยคิดไว้ว่าผมถ่ายคลิปไว้อะมันจะดีที่สุดผมก็เลยตัดสินใจนะครับถ่ายคลิปไปเลยนะครับผมเพราะเผื่อถ้ามีดราม่าจะได้เอาลงถ้าไม่มีก็ไม่เอาลงครับแต่มันมีครับเนี่ยดูดิ
Okay.
เนี่ยครับมันมีประมาณว่าว่า ห้าสามหรือเปล่ากูบอกเลยครับถ้าเป็นห้าสามนะครับกำลังมันไม่แย่ขนาดนี้หรอกครับพี่บอกให้ถ้าห้าสามกำลังมันจะเยอะกว่านี้นะครับมันจะไม่แบบว่าโอ้แบบนี้นะครับกำลังมันจะผ่านผ่านผ่านมันจะกำลังยังคนละแบบเลยนะครับแล้วมันจะวิ่งไม่ได้แค่ร้อยสี่สิบถ้าห้าสามอย่างน้อยนะครับขี้ขี้ห้าสามต้องมีร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับเออแต่สำหรับเดี๋ยวนี้เขาก็ไล่กันจมไม่แล้วดูดิ ดูดิ ห้าสามบ้านมึงขึ้นยานขนาดนี้ <laughs> ที่มาของคำว่าท้ายแรงบ้อนี่แหละครับผมนี่แหละคำนี้แหละครับผม ท้ายแรงบ้อนะครับผมแล้วแต่คนจะไล่รถแต่สไตล์พี่พี่ก็ไล่ไล่แบบเนี้ยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพามาดูได้ว่าสเตอร์ที่ใช้ใช้เท่าไหร่ที่วิ่งนะครับแล้วก็พี่บอกเลยว่าใครที่ใช้สเตอร์หน้าสิบห้าเนี่ยโอ้ ไม่น่าจะใช่ลูกเดิมนะครับพี่บอกให้เพราะว่าลูกเดิมจริงๆแล้วไล่ตอนแคมท่อเนี่ยไม่น่าเกินสิบสี่หรอกนะครับผมสุดแล้วนะครับเพราะว่า พี่ก็ไล่อยู่สิบสี่นะครับแล้วสิบห้าแม่งห้อยนะครับสิบห้านี่คือห้าสามขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าจะไล่ห้าสามเนี่ยพี่จะไล่สิบห้านะครับแล้วแต่น้ำหนักคนด้วยถ้าน้ำหนักคนเบาก็ ไล่สูงนะครับถ้าน้ำหนักคนเยอะก็ไล่ให้มันต่ำนะครับสิบสามอย่างเงี้ยอย่างไอ้เฟรมอ้วนก็ต้องไล่สเตอร์หน้าต่ำเงี้ยมันไม่มีแรงนะครับหลังจากกลับมาจากทางเรียกแล้วก็เข้าบ้านกันเลยครับรถไม่พังนะครับหมอบสบายๆไม่พังไม่มีพัง เห็นไหมเพลินๆเลยเนี่ยนั่งยาวๆยังได้เลยเนี่ย สุดเกียร์สอง พุ่นน่ะท้ายแรงบ่ สุดเกียร์สองเก้าสิบยังไม่ตัดอยู่เว้ย <laughs> คิดเอาแล้วกัน <laughs> ขำๆนะครับขำๆถึงบ้านกันแล้วผ่าเครื่องเปิดพัดลมทอผ่าเครื่องกันเลยดีกว่าวะเดี๋ยวหาว่ากูโม้วะเฮ้ย ไม่เข้าใจวะทำดีก็ว่าโม้ทำไม่ได้ก็ว่ากากอะไรของพวกมึงวะทุกคนเออก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะว่าใครเก่งใครไม่เก่งนะไม่มีใครเก่งหรอกแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ <laughs> พี่บอกให้นะครับใครที่มีความรู้ก็เก่งนะครับใครที่มีความรู้ก็ไม่เก่งนะครับก็อย่างที่บอกนะครับต้องใช้จักรยานในการรับชม ไปอะไรกูหลุดอีกไหมในรถ ไม่ได้หลุดออกมาถึงบ้านแล้ว ฮะ นี่ เห็นไหมไอ้จับรอถ่ายพอดีเลยไม่ให้ไม่ต้องให้แบบว่าไอ้นี่เลย
อ่ะต่อกล้องนี้เลยนี่จะได้ไม่ต้องว่านี้มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาพัดลมถอดรถก่อนแล้วกันนะครับพัดลมถอดรถก่อนเพราะรถมันร้อนมากๆตอนนี้ไฟไม่ได้จับโคตรร้อนเลยนะร้อนมาก
เป็นไงอะพี่
เออ ก็ซัดมาร้อยสี่สิบอะ
อือหือ
อืมกลัวดราม่าก็เลยถ่ายคลิปให้เห็นเลยว่าร้อยสี่สิบมันแคมท่อจริงๆหรือเปล่าอันนี้มาดูอันดับแรกกันเลยมาดูนี่ นี่ดูสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หลังยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับเผื่อน้องๆอยากทำทางบ้านอยากไปทำตามไงจ๊อบ แล้วก็ถ่ายให้เห็นเลยว่าเอ้ยมัน มันจริงๆนะเว้ยมันเท่านี้จริงๆมา
Okay.
เปิดพัดลมถอดกันนะร้อนชิบหาย เอามา อ่ะสเตอร์หน้า สิบสี่ที เออร้อนซูมอาจจะไม่เห็นหรอกดูก็รู้แล้วว่ามันเป็นสิบสี่เท่ากับว่าพี่ใช้สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับสเตอร์เป็นสเตอร์พระอาทิตย์มันค่อยกลมสิบสี่
Okay.
ยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็เดี๋ยวเครื่องอ่ะหรือ หรือ <coughs> อะไรแล้วกันไม่ไปเสียเวลานะครับแต่ก็ไม่ใส่บ้างนะครับน็อตอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมาก อึ๊บนี่ เลือกก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูด โอเคครับทุกคนก็นี่ครับพี่ก็เปิดต้องเปิดพัดลมให้มันเพราะมันร้อนมากนะครับเดี๋ยวจับจับร้อนเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลื้อเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจนั่งรอน้องๆก็คงจะไม่อยากรอเหมือนพี่นะครับมาลื้อเลยอันดับแรกถอดฝาออกเลยครับฝาครอบวาล์วก่อนเลย นี่สิ่งแรกที่เราควรถอดเลยคือฝาครอบวาล์วให้มันระบายความร้อนนะ
Okay.
เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าทำรถเองก็ทำให้ดูเลยแล้วกันอืมง่ายๆวิ่งได้วะโอ้สุดยอดว่ะกูก็เป็นช่างที่เก่งที่สุดแล้ว นะไม่มีใครเทียบเทียนได้หรอกถ้าพูดถึงคนขับรถแล้วมาทำรถเองนะ แต่รถไอเฟรมวิ่งไม่ได้นะรถไอเฟรมทำไมวิ่งไม่ได้จ๊อบมึงบอกคนดูไปดิ
รถมันโดนมาเยอะ
รถมันรถมันพังทุกอย่างเกียร์ก็พังเฮียอะไรก็พังโอ้เลยนะ
โอ้โอ้
โอ้ดูมันร้อนจัดอะ
โอ้
ดูดิมันร้อนมากนี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับนี่ครับทุกคนเห็นจานโซ่ราวลิ้นไหมครับจานโซ่ราวลิ้นยังเป็นจานเดิมอยู่เลยครับไม่ใช่จานเจาะนะครับยังเป็นจานเดิมอยู่เลยเห็นไหมนี่ครับเป็นจานเดิมอยู่เลยก็วิธีดู mark นะครับเราก็มาดูอย่างนี้ครับทุกคน นี่ เอาไขควงแบนนะครับเอาอันนี้ออกมาอย่างนี้นี่ครับไขมันออกมาหมุนมันออกมาแต่มันออกง่ายหรอกเนี่ยหมุนอ่ะออกแล้วแล้วก็ออกแล้วเนี่ยครับเราก็ถอดตรงนี้ออกนะครับปั๊บแล้วมันจะมีตรงนี้ให้ดู mark มันจะมีตัว T แหละคือ mark ตรงแต่ตอนนี้มัน T ไหม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหมุนดูก่อนนะครับว่ามัน T หรือเปล่าอ่า T นะครับ T นะครับ ตัว T พอดี
Okay.
ดูตัว T ปั๊บริมตรงนี้ต้องตรงกับข้างหน้านะครับนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตนั่งพื้นโคตรพ่อโคตรแม่งเลยแล้วกันนะครับผมสบายๆ นะใส่เกียร์สี่ครับทุกคนดันสวนกันให้มันได้ตัว T อยู่ตรงกลางโอเคนี่ครับอย่างที่บอกนะครับไอตัวนี้ ตั้งให้มันตรงนะครับหรือถ้าใครมีความสามารถขั้นเทพจะบิดแคมก็ทำได้นะครับอยากบิดแคมก็ได้นะครับบิดข้างหน้าลดกำลังบิดข้างหลังเพิ่มกำลังมาเดี๋ยวพี่จะมาลื้อให้ดูเลยถอดแม่ง
Okay.
คอท่อไม่ได้ถอดเลยว่ะจ๊อบถอดคอท่อก่อนแล้วกันโอ้โหแม่งร้อนมากเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งร้อนจริงๆว่ะอยากเปิดฝาให้น้องๆดูไงว่าไอ้เหี้ยลูกเดิมแม่งวิ่งได้จริงๆลิ้นก็เป็นลิ้นธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็เปิดกองนะครับที่พี่ทำนะครับหลักการไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะอยู่ที่ว่าเรา
อ๋อ
เข้าใจมันหรือเปล่าการบิดแคมเนี่ยก็ถือว่าขี้โกงนะต้องบอกว่าเดิมเดิมเลยแหละลูกเดิมแน่นอนเปิดมาไม่เดิมให้ทุยน้ำลายบ้วนใส่หน้ากูเลย เออเอ้าไม่ออกเลยไอ้เหี้ยฝาไม่ได้กงไม่ได้เกาไม่ได้ล้วงด้วย ฝาเดิมๆด้วย อ่ะนี่ดูมาดูฝาก่อนเลยอันดับแรกฝาได้เกาไหมทีนี้ ฝาได้เกาไหมนี่ ไม่ได้เกาไม่ได้ล่วงไม่ได้ล่วงเลยเดี๋ยวจะว่าสจทำไม่ได้เสียโลโก้หมด อันนี้หัวเทียนเดิมด้วยเอานี่ เห็นสีไหมนี่น้ำตาลไหม้มั่วซั่วไปหมดเลยนี่กล่อง กล่องเดิมไหมเหรอได้แป๊บหนึ่งทุกคนบางคนแม่งชอบไป remap ชอบไปเลยเด้อจ๊อบแต่เราไม่ใช่สายนั้นวะเราไม่ขี้โกง เดิมไหมเอา กล่องเดิมไหม เดิม ไม่ได้ไปแตะอะไรมาเลยนะ เดิมไม่ได้ไปแตะอะไรมาเลยบอกไว้ก่อนเลยอย่ามันจะผิดกติกาพวกเขาแค่จริงๆกูใส่ลิ้นนี่ก็ผิดกติกาแล้ว เออไม่ใช่เปลือยกองเนี่ยเปลือยกองนี่ก็ผิดกติกามากแล้ว เอาเนี่ยแล้วถอดไปท่อก่อนเลยดีกว่าวะเนาะ อู้ร้อนร้อน อู้ อู้ร้อนร้อนไหลร้อนไหลร้อนไหล ปึ๊บ เอาเนี่ยขอท่อ เอาเนี่ยห้อยไปรถที่เหลือเราไปทำงานด้านนู้นครับทุกคนจบแล้วไม่มีอะไรแล้วมาทำงานด้านนี้รื้อกันเลยให้ไม่เสียเวลา ยิงแคมออก อ่ายิงแคมออก อ่ากดนี้ออก อ่ะ กดปั๊บ นี่คือแคมหลายๆคนก็ถามว่าพี่แบงค์ใช้แคมของอะไรแคมอันนี้มันเป็นแคมของสูตรของผมเองนะครับ ซึ่งผมก็ลองหลายๆสำนักแล้วแต่ว่าสุดท้ายได้มาจบที่แคมเจ้าของนะครับง่ายๆนะครับแคมที่ตัวเองคิดว่ามันวิ่งได้ ด้านไหนวะจ๊อบซ้ายดิ เออโอ้มันแน่นโพดว่ะเครื่องมันร้อนเนาะบล็อกยิงแม่งเลยแล้ว อืมอืม อืมมาหมดแล้ว
Okay.
แหวนออก ยิงเสาเสื้อด้านข้างออก ครับแล้วก็ดึงออก แค่นี้แหละครับฝาออกได้แล้ว ปั๊บ อ่านี่ครับนี่คือฝาสูบของพี่โอ้แม่งร้อนว่ะมันร้อนมากว่ะจ๊อบ ร้อนจริงจังนะครับนี่ครับนี่คือฝาสูบอ่ะเวอร์เนียมาก่อนเลยครับครับเปิดนะครับผมดูดูด้วยกันเลยมาดูด้วยกันวัดใบวาล์ว อ่ายี่สิบห้ามิล เห็นไหมครับเดี๋ยวนะยังไม่สุดขอบยี่สิบห้ามิลนะครับวาล์วไอเสีย ไอเสียยี่สิบเดี๋ยวนะวัดใหม่ก่อนทำไมมันเล็กจังเดิมมันเท่าไหร่วะไอเสียประมาณยี่สิบมิลนั่นแหละประมาณนี้แหละแล้วก็มาดู
Okay.
port ต่างๆเอาดู port ซูมเข้าไปเลยได้ล้วงไหมแบบนี้ได้ล้วงไหม
ไม่ได้ล้วงเลย
อ่าดูไอเสียไอเสียแบบนี้ได้ล้วงไหมดู ไม่ได้ล้วง ถูกไหมเพราะมันยังมีคราบตะกันอยู่เลย แล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้หนุนด้วยยังไม่ได้หนุนทองเหลืองด้วยที่เขาบอกให้หนุนแล้วไอ้ตัวนี้มันจะมาไม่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 มาบังท่อไอเสียเออไอ้ตัวนี้มันจะยื่นออกไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมนี่พี่ไม่ได้เอาออกด้วยครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เบ้าฝาครับมาดูครับเบ้าฝากี่มิลเบ้าฝานะครับดูครับวัดเลย สุดขอบ เป้ง ห้าสิบมิลอ่ะมา วัดตรงนี้ดูครับ ดูลูก นี่ครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดก็ตีซะห้าสิบมิลอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ขันขึ้นมาให้ดู
Okay.
ดูครับเดี๋ยวนะเอาขึ้นมาให้ดูเลยว่าลูกเดิมไหม ลูกเดิมไหมครับลูกเดิมครับแต่ว่าถอดอันนี้เขาเรียกว่าถอดมาหลบวาล์วถามว่าทำไมถึงต้องหลบวาล์วก็คือการที่เราจะหลบวาล์วเนี่ยระยะแคมเนี่ยที่มันยกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับระยะแคมที่มันยกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยวพี่เอาแคมออกมาให้ดูครับ ดูครับ พี่จะมาเปิดให้ดูแคมนะครับการการวัดแคมที่เราอยากได้ตามความเข้าใจของเราแล้วแต่ทุกคนถนัดแหละง่ายๆเอาออกง่ายพูดแคมพี่เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ เห็นไหม เป็นหน้าตาแบบนี้แหละเอาง่ายๆครับแคมของทุกคนอ่ะ เอายกนะครับเอายกแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันยกเท่าไหร่ ยกเท่านี้นะครับผมสูงที่สุดยอดปลายสูงสุดปั๊บแล้วก็กดตรงนี้ทีนึงแล้วก็มาวัดข้างๆนะครับนั่นคือ ความยกสูงของมันครับแคมพี่ยกอยู่ประมาณห้ากว่าๆนะครับนี่คือจุดยกของมันครับประมาณห้ากว่าๆเห็นไหมครับแล้วก็นิสัยของแคมวิธีดูก็พี่ฟังผู้ใหญ่มาครับแคมถ้าตรงนี้ผอมนะครับกำลังจะเยอะถ้าแคมอ้วนกำลังจะน้อยนะครับแต่ว่าท้ายจะลึกก็แล้วแต่คนจะเข้าใจนะครับแต่พี่ใช้เป็นแคมลักษณะแบบนี้เป็นแคมของพี่เองนะครับยังไม่มีตาอะไรเลยสักอย่างนะเห็นไหมทุกคนยังไม่มีตาอะไรสักอย่างนะครับก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรแล้วก็การตั้งวาล์วก็ตั้งหา
Okay.
overlap ของมันให้ได้มากที่สุดนะครับ overlap ของมันคืออะไร overlap ของมันคือแคมอันเนี้ยมันจะชะลอเปิด ไอ ดี เอยชะลอเปิดปิดเนี่ยขนาดไหนไอเสียชะลอเปิดปิดขนาดไหนอยู่ที่การตั้งวาล์วให้ทุกคนไปเรียนรู้กันเอานะครับก็พี่มาบอกแล้วนะครับว่ารถพี่เป็นลูกเดิมจริงๆนะครับพี่จ๊อบ นี่เห็นไหมนี่เห็นหรือยังเห็นหมดไหมเออโอเคนะครับ นี่แหละเออโอเคก็ลักษณะนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับกดติดตามเพิ่มไปที่กระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับอย่าลืมติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะครับใครอยากให้พี่ทำ step ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับตอนนี้พี่บอกกันเลยว่าพี่จะจบ story คันนี้แล้วแคมท่อสเตอร์พี่ทำไว้ดีที่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบหกหน้าไมล์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด จี พี เอส นะครับอันนี้พี่บอกเลยที่ทำไว้ดีที่สุดหมอบโดยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับผมโอเคได้แค่นี้สุดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน
Okay.
step หน้าน่าจะห้าสามหรือ step ไหนอีกก็เดี๋ยวดูกัน